เขาไม่เคยรู้ว่าการฆ่าเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ จะย้อนกลับมาทำให้เขาทรมานทั้งชีวิต และนี่คือ เรื่องเล่าราคาของชีวิต
เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตของใครอีกหลายชีวิต จะมีค่าเท่ากับเงินที่เขาเอากลับบ้าน มือของเขาเคยเปื้อนเลือดทุกวัน แต่ไม่ใช่เลือดของตัวเอง เป็นเลือดของสัตว์ หมู วัว ไก่ ปลา ชีวิตเหล่านั้นจบลงเพียงเพราะอาชีพของเขา เสียงเฉือนของมีด เสียงกรีดร้องของสัตว์ ล้วนกลายเป็นเสียงที่เขาชิน ไม่เคยรู้สึกอะไรอีกแล้ว ไม่สงสาร ไม่เวทนา ไม่คิดว่าเป็นบาป มันคืออาชีพสุจริต เขาบอกตัวเองแบบนั้นเสมอ เหมือนกับที่คนรอบข้างบอก ว่าไม่เห็นจะผิดตรงไหน ทุกคนกินเนื้อ แล้วใครจะเป็นคนฆ่า เขาเป็นคนนั้น คนที่ทำหน้าที่นั้น วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า มีดของเขาคม แต่ใจของเขากลับด้านชา เขาใช้ชีวิตอยู่กับเลือดเนื้ออย่างไร้ความรู้สึก จนกระทั่งวันหนึ่ง ภายในโรงฆ่าสัตว์ ทุกเช้าเขาจะเดินเข้าไปเหมือนเดิม เปิดไฟนีออนที่ส่องแสงสั่นไหว กลิ่นคาวเลือดชินจนไม่รู้สึกอะไร เขาใช้มีดแลอย่างชำนาญ ไม่มีอาการลังเล ไม่มีการสั่น เพราะนั่นคืองาน และเขาต้องอยู่รอด จะให้ฉันไปทำอะไร ถ้าไม่ใช่งานนี้ เขาคิดเสมอ ไม่ใช่เพราะไม่อยากเปลี่ยน แต่ก็เพราะไม่เคยเห็นความจำเป็นจะต้องเปลี่ยน แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะใครมาบอกว่าเขาทำผิด ไม่ใช่เพราะเขาหยุดมือเอง แต่มันเริ่มจากสิ่งที่เขาไม่คาดคิด จากเหตุการณ์ที่เหมือนตายไปแล้ว แต่ยังหายใจอยู่ เขาควรตายไปแล้วในวันนั้น แต่โชคดีที่ไม่ตาย อาจไม่ใช่ของขวัญอย่างที่คิด เสียงเบรกดังสนั่น ฉับพลันเสียงกระจกแตกกระจาย เสียงเหล็กเสียดสีกันจนหูชา เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แค่ว่า โลกทั้งใบมันพลิกคว่ำในพริบตา ความทรงจำสุดท้ายที่จำได้ คือภาพของควายตัวหนึ่ง วิ่งตัดหน้ารถในยามค่ำคืน เขาตกใจ หักพวงมาลัย และทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น ภาพหลังจากนั้นคือความเงียบ คือเลือดอุ่นๆที่ไหลผ่านขมับ คือกลิ่นคาว แต่ไม่ใช่ของหมูหรือวัวอย่างที่เขาเคยชิน มันคือเลือดของเขาเอง เขารอดชีวิต แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไม รถพังยับเยิน กระจกหน้าแตกเป็นเสี่ยง ฝั่งผู้โดยสารจมยับเหมือนถูกทับ แต่ที่น่าแปลกคือ เขาไม่เป็นอะไรเลยนอกจากแผลถลอก และเลือดออกตามรอยกระแทก เหมือนมีใครผลักเขาออกจากความตาย เหมือนเขาควรตาย แต่กลับยังอยู่ มีคนบอกว่าเขาโชคดี แต่ในใจเขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่โชค เพราะตั้งแต่นั้นมาร่างกายเขาเริ่มเจ็บ ไม่ใช่แค่แผลจากอุบัติเหตุ แต่มันเป็นความปวดที่ไม่มีชื่อเรียก เริ่มจากอ่อนแรงเล็กน้อย กลายเป็นเจ็บร้าวตามข้อ กล้ามเนื้อชา มือสั่น และในไม่ช้า เขาไม่สามารถกลับไปทำงานได้อีกเลย เขาเคยเป็นชายที่ยืนได้ทั้งวัน ทุบหัวหมู ลากซากวัว แต่ตอนนี้แค่เดินข้ามถนนก็แทบหมดแรง หมอบอกว่าไม่เจออะไรผิดปกติ ผลเลือดปกติ เอ็กซเรย์ปกติ แต่เขารู้ดีว่าร่างกายเขาไม่ปกติอีกต่อไปแล้ว เขาเริ่มหงุดหงิด เริ่มโทษโชคชะตา ว่าไม่น่ารอดมาเลย เพราะการรอดกลับทำให้เขาต้องเผชิญทุกข์หนักกว่าความตาย ถ้าตายไปวันนั้นก็คงไม่ต้องทรมานแบบนี้ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เขาฉุกคิดว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ เขาเริ่มกลัว ไม่ใช่กลัวตาย แต่กลัวว่านี่อาจเป็นผลของอะไรบางอย่างที่เขาทำไว้ ความเจ็บที่ไม่มีสาเหตุ ร่างกายที่ค่อยๆพังลง มันไม่ใช่แค่เรื่องทางการแพทย์ เขาเริ่มนึกถึงชีวิตที่เคยพรากไปมากมาย ทุกเช้าที่เขาเดินเข้าโรงฆ่าสัตว์ ทุกการกรีดที่แม่นยำ ทุกเสียงร้องที่เขาไม่เคยฟังให้ชัด หรือว่านี่คือสิ่งที่กลับมาตอบแทน เขาถามตัวเองและไม่อาจหาคำตอบได้ เขาเคยนึกว่าการรอดจากอุบัติเหตุคือปาฏิหาริย์ แต่วันนี้เขากลับไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่า สิ่งที่ได้มามันคือของขวัญหรือบทลงโทษ ฉากนี้จบลงตรงร่างกายที่ยังมีลมหายใจ แต่วิญญาณเหมือนค่อยๆจมลึกไปในความรู้สึกผิดที่ยังไม่ปรากฏชัด บางครั้งปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราดีใจ แต่มันมาเพื่อให้เราทบทวน
บางทีการไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร อาจจะเจ็บยิ่งกว่ารู้ว่ากำลังจะตาย
เขานั่งอยู่ในห้องตรวจเล็กๆ ฝ้าเพดานสีขาวเก่า เหมือนมีจุดคราบจากน้ำฝน กลิ่นแอลกอฮอล์และยา เขานั่งนิ่ง กอดตัวเองไว้แน่น ร่างกายเริ่มสั่น ทั้งที่ไม่มีไข้ หมอคนที่สามแล้วในรอบเดือน เขาเริ่มจดจำได้ว่า ทุกคำตอบที่ได้รับ ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นคำปฏิเสธ ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกค่าปกติ ลองไปพักผ่อนเยอะๆ แต่แล้วทำไมเขาถึงยังเจ็บ เขาเคยวิ่งไหว เคยใช้มีดที่หนักเท่าแขน แล่เนื้อทั้งวันโดยไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้แค่จะหยิบแก้วน้ำก็เหมือนแบกหินก้อนใหญ่ เขาไม่ได้นอนหลับสนิทมาเป็นเดือน กลางคืน ความเจ็บจะคืบคลานเข้ามาช้าๆ เริ่มจากปลายนิ้ว แล้วลามไปทั่วร่าง เขารู้สึกเหมือนร่างกายค่อยๆพังลง ทีละนิด ทีละเส้นใหญ่ เขาถามหมอทุกคนด้วยน้ำเสียงที่เจือทั้งความหวังและสิ้นหวัง มันเป็นอะไรครับ แต่ไม่มีใครตอบได้ บางคนแนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทาง บางคนบอกให้ลองรักษาทางเลือก บางคนบอกอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจ เขาหัวเราะ แต่หัวเราะไม่ออก จิตใจงั้นเหรอ แน่นอน มันเริ่มป่วยแล้วจริงๆ เพราะทุกคืนที่นอนไม่หลับ เขาได้ยินเสียง เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เสียงร้องไห้ของหมู เสียงดิ้นของวัว เสียงกระพือปีกของไก่ เสียงน้ำที่แตกกระจายตอนปลาถูกจับโยนลงเขียง เขาเคยคิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้เขากำลังรู้สึกทุกอย่าง อาการเจ็บไม่ได้มาจากเส้นเลือด แต่มันมาจากความทรงจำ ที่ตอนนั้นเขาไม่รู้ตัว แต่มันบันทึกอยู่ในร่างกายทุกส่วน บางคนอาจจะตายแล้วหมดเวรหมดกรรม แต่เขายังอยู่ ยังต้องจ่ายในสิ่งที่เคยพราก เขาเริ่มหลอน ไม่กล้ามองในกระจก เพราะในเงา เขาเห็นตัวเองอีกคน คนที่เลือดติดอยู่บนมือ แม้ตอนนี้จะเลิกถือมีดแล้วก็ตาม เขารู้ว่าใครก็ช่วยเขาไม่ได้ หมอไม่รู้ ยาไม่เห็นผล ญาติพี่น้องแค่สงสาร เขาอยู่คนเดียวกับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่กินอยู่ในร่างเขาอาจไม่ใช่เชื้อโรค แต่มันคือผลของการพรากชีวิตมากเกินไป
เขาเคยคิดว่าเป็นแค่คำสอนของพระ เป็นแค่เรื่องบาปบุญที่คนแก่ใช้ขู่เด็ก แต่วันนี้เขาเชื่อ ไม่ใช่เพราะใครสอน แต่เพราะเขาได้เจอเองคำว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาเคยได้ยินในบทสวด แต่ไม่เคยแปลความหมาย ไม่เคยเข้าใจว่ามันคือการตัดสายกรรมของชีวิตชีวิตหนึ่งอย่างโหดร้าย วันนี้เขาเริ่มเข้าใจ และเริ่มยอมรับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเขา อาจไม่ใช่แค่โรค แต่มันคือกรรม หรือบางที โรคที่ไม่มีชื่อ คือชื่อของกรรมที่เขาเคยก่อไว้เอง
เขาพยายามหนีจากความเจ็บ จนสุดท้ายก็ต้องมาหยุดที่หน้าวัด เพราะที่นี่คือที่เดียวที่ไม่ผลักเขาออกไป เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงเดินมาวัดในเช้าวันนั้น ไม่มีใครพาไป ไม่มีหมอบอก ไม่มีใครแนะนำ มีแค่ความรู้สึก เหมือนร่างกายมันลากหัวใจไปเอง เพื่อขออะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยเชื่อว่าจะมีจริง พระชรา นั่งอยู่ใต้ต้นโพท่ามกลางแดดเช้าอ่อนๆ สายลมพัดใบโพกระทบกันเบาๆ เป็นเสียงที่ไม่เคยมีในโรงฆ่าสัตว์ เขาเดินเข้าไปคุกเข่า เหมือนเด็กที่ทำผิดแล้วไม่กล้าพูด เขาไม่ได้บอกอะไรเลย แค่นั่งนิ่ง เหงื่อไหล น้ำตาไหล พระรูปนั้นมองเขาเพียงแป๊บเดียว แล้วยิ้มเบาๆ ก่อนพูดประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งหมด โยมเคยฆ่ามากี่ชีวิต พอจะจำได้ไหม เขาไม่ได้บอกพระว่าทำอาชีพอะไร เขาไม่ได้พูดสักคำ แต่เหมือนพระมองเห็น เขานิ่งไปหลายวินาที ก่อนค่อยๆพยักหน้า น้ำตาไหลช้าๆ โดยไม่ต้องบีบ ชีวิตทุกชีวิต ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนหวงแหนลมหายใจ แล้วโยมพรากเขา เพราะอะไร เขาไม่มีคำตอบ เขาแค่ก้มหน้า เหมือนโดนตัดกำลังทั้งทางกายและใจในเวลาเดียวกัน เขาอาจจะไม่ร้อง แต่เขาก็เจ็บ บางครั้งกรรมไม่ทันที แต่มันเก็บละเอียด แล้วส่งคืนด้วยความเจ็บที่ไม่มีชื่ออย่างที่โยมเจออยู่ เขาสั่น ทั้งที่แดดเช้าอบอุ่น เขารู้สึกเหมือนหนาวจากข้างใน เขากราบลงกับพื้นไม้ น้ำตาไหลเปื้อนหน้าผาก เขาไม่ได้ขอให้หาย ไม่ได้ขอให้โรคหมดไป เขาแค่พูดเบาๆว่า
ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันผิดขนาดนี้ พระพยักหน้าเบาๆ ก่อนพูดคำที่ไม่ใช่บทสวด แต่เหมือนบทเปลี่ยนชีวิต ขออโหสิ แล้วจงเริ่มต้นใหม่ กรรมบางอย่างไม่หาย แต่ใจเราสามารถไม่รับมันต่อได้ ทำให้เขาสบาย แล้วโยมจะเบาลง คำว่าอุทิศ เขาเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเข้าใจ วันนี้เขาเข้าใจครั้งแรก ว่าชีวิตที่เคยฆ่าไป ยังอาจรอการปล่อยวางจากเขา เพราะเขาเป็นคนทำให้มันทุกข์ เขาลุกขึ้น แม้จะยังเจ็บเหมือนเดิม แต่หัวใจเบาลงอย่างประหลาด เขากลับบ้านในวันนั้น พร้อมคำเดียวในใจ ว่าจากนี้ไปจะไม่มีชีวิตใดต้องตายเพราะฉันอีกแล้ว บางครั้งคำตอบของความเจ็บ ไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ยา แต่มันคือการยอมรับว่าที่เจ็บไม่ใช่เพราะเราโชคร้าย แต่อาจเพราะเราเคยทำใครบางคนให้เจ็บกว่านี้มากกว่าก่อน
โรคของเขายังไม่หาย แต่หัวใจของเขาหายดีแล้ว ทุกเช้าเขาจะตื่นแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ลุกขึ้นช้าๆ แม้ร่างกายยังเจ็บปวด เขาใส่ชุดขาว เตรียมข้าว น้ำ และจุดธูปหนึ่งดอก เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตของเขาจะอยู่ได้โดยไม่ฆ่าใครอีก แต่วันนี้เขาอยู่ และอยู่ด้วยหัวใจที่สงบกว่าครั้งไหน เขานั่งรอพระหน้าบ้าน ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งใดตอบแทน แต่เพื่อส่งอะไรบางอย่างให้กับผู้ที่เขาเคยพราก ข้าวที่เขาหุงเอง น้ำเปล่าที่เขาเตรียมไว้ ทุกเม็ด ทุกหยด เขาอธิษฐานให้ไปถึงสัตว์ทุกตัวที่เขาเคยฆ่า ให้พวกเขาได้รับสิ่งนี้เป็นบุญ ให้เขาให้อภัยฉัน และขอให้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดเพราะฉันอีก เขาไม่ใช่คนดี เขาแค่คนหนึ่งที่เคยทำผิด แต่วันนี้เขาเลือกไม่ทำผิดซ้ำ เขายังปวดตามข้อ ยังเหนื่อยง่าย หมอก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่เขาไม่กลัวอีกแล้ว เพราะสิ่งที่หนักที่สุดมันไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่มันเคยอยู่ในใจ และวันนี้ใจของเขาวางลงแล้ว กรรมไม่ได้ให้เราตาย แต่มันให้เราตื่น เขาเริ่มแบ่งเวลาไปช่วยงานวัด ปลูกต้นไม้ ล้างพื้นศาลา เงียบๆคนเดียว เขาไม่พูดมาก แต่ยิ้มมากขึ้น หลายคนถามว่าเขาไปทำบุญเยอะขนาดนี้จะหายไหม เขายิ้มและตอบเบาๆ ว่าไม่หาย แต่ไม่ทรมานเหมือนเดิมแล้ว
ชีวิตใหม่ของเขาไม่มีเงินเดือน ไม่มีเนื้อ ไม่มีเลือด แต่มีรอยยิ้มจากพระที่รับบาตร มีแสงแดดยามเช้า และความสงบในใจ เขาเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราเอาของคนอื่นมาสร้าง แต่คือสิ่งที่เราต้องคืนให้กับโลกบ้าง ทุกครั้งที่เขาพนมมือ เขาไม่ได้ไหว้แค่พระ แต่เขาไหว้ชีวิตที่เคยพราก และขอขมาในทุกวันที่ยังมีลมหายใจ บางครั้ง ความเจ็บไม่ใช่สิ่งที่ต้องหาย แต่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ แล้วใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในตัวเรา เรื่องของเขาอาจไม่หวือหวา ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีตอนจบแบบโรคหายทันที แต่ถ้าหัวใจหายเจ็บ นั่นก็เพียงพอแล้ว
และทั้งหมดนี้คือ เรื่องเล่าราคาของชีวิต หากมีข้อความที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ฝากกดถูกใจ และกดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ